สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ <coughs> สำหรับคลิปนี้ นะครับ ผมจะพาสมาชิก มาคำนวณสูตรเก่า นะครับ สูตรเก่าเป็นสูตรคู่ชุด2ตัว บนล่างนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่า นะครับ <coughs> ของช่องใหญ่ผมนะฮะ สูตรเก่านะครับ สูตรที่หนึ่งนี้ งวดที่ผ่านมาจะใช้เลขตัวเดียวก็คือ เลข9ผมไล่ให้ดู ตัวที่2เนี่ยแถวที่2เนี่ยจะใช้แถวที่2นี่ฮะ แต่พอมางวดเมื่อกี้นี้มันจับได้98กับ90มันหลุดนะครับผมก็เลยไปปรับเพิ่ม สูตรแรกนี้ นะครับจากเลขเด่นตัวเดียวเป็นเลขเด่น2ตัว นะครับก็คือ จับคู่ชุดได้4คู่ชุดนะครับ อธิบายให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ มาได้บนล่างนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อสมาชิกเด้อเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆ ได้ทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไป นะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อ วิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวของท่านเอง สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ <coughs> มาเริ่มคำนวณกันนะครับ <coughs> มาดูงวดแรกนะครับผมย้อนสูตรให้ดู5งวดนะครับ งวดแรก สูตรที่1อันนี้สูตรที่1กับสูตรที่2นำมาประกบจับคู่ให้นะครับ งวดแรกสูตรที่1นี้จากเลขเด่นตัวเดียว ปรับเป็น2ตัวนะครับ งวดแรกก็ได้8กับ9นะครับ สูตรที่1สูตรที่2ได้2กับ4จับคู่ได้8ชุดนะ8 2 8 4 9 2 9 4อันนี้นะครับมาบนนะครับงวดแรกนี้ <coughs> ครับอันนี้ก็คือหลักร้อยนะครับที่ผมเขียนปากกานี้นะครับ มาบน นะครับงวดแรก นะครับ ถูกเป็นงวดที่1นะครับ เข้าที่ นะครับ94นะครับ94ที่บนนะครับ 10หน่วยบน นะครับงวดแรก ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2นะครับ งวดที่2สูตร ที่1นะใน5กับ6ปรับจาก คือแถวที่2เนี่ย นะครับจะเป็นเด่นตัวเดียวสูตรแรกนะครับผมมาปรับเป็น2ตัวครับ สูตรแรกได้5กับ6สูตรที่2 3กับ5จับคู่5 3 5 5 6 3 6 5พอดอก5 6 3 5 6 3นะครับก็ เข้า นะครับที่ นะครับ2ตัวบน นะครับเข้าที่2ตัวบน อันนี้ก็มาครบเลยเลข5นี่ก็มาหลักร้อยไอ้เลข4ตัวนี้มาครบ3ตัวบนเลยนะครับ ก็เอาเฉพาะ10หน่วยบนนะครับก็6 3นะครับ <coughs> บนงวดที่2ครับ งวดที่3งวดที่3นี่งวดแรกนะครับ เป็นสูตรปรับเด้อสมาชิกเด้อเป็นสูตรปรับนะครับสมาชิกนะเป็นสูตรปรับ ครับ อ่ะมาต่อกันงวดที่3ฮะงวดที่3สูตรที่1ได้7 8สูตรที่2ได้5 7จับคู่ นะครับ7 5 7 7 8 5 8 7พอดอก6 8 7บนนะครับงวดนี้มาบนอีก8 7นะครับ 8 7ตรงนะครับบน นะตรง บนตรงทั้ง3งวดเลยนะครับ ที่10หน่วยบน ถูกงวดที่3งวดที่4ฮะสูตร เลขเด่นคู่ชุด4ชุดนะครับมาได้บนล่าง สูตรที่1 4 5สูตรที่2 8 0จับคู่48 40 58 50พอดอก ล่าง นะครับงวดนี้มาล่างนะครับ85 <coughs> วันนี้มาล่างถูกเป็นงวดที่4นะครับ85 58ฮะ เข้าตัวกลับล่างนะครับงวดนี้ <coughs> เข้าตัวกลับล่าง ออก85อันนี้ได้58นะครับ ก็มาล่าง ครับถูกเป็นงวดที่4นะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะ สูตรที่1นะครับ สมาชิกสังเกตดูดีๆนะเดี๋ยวจะหาว่าผมแม่นหลังห้วยออกนะครับผมอธิบายไปแล้วนะครับ สูตรที่1นี้ตัวแรกนี้งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ใช้นะครับนี่มันไม่มาเลยผมไม่ได้ใช้ผมใช้ ตัวที่2นี้สูตรแรก นะครับทีนี้มันหลุดจากคู่2ชุดก็98 90มันหลุด นะครับผมก็เลยมาปรับ เพื่อให้สูตรมันเดินต่อก็คือปรับจาก สูตรที่1เด่นตัวเดียว ปรับให้เป็น2ตัว ครับ ที่ผมพูดย้ำๆอยู่นะครับผมกลัวสมาชิกจะหาว่าผมแม่นหลังให้ออกเปลี่ยนตัวเลขอะไรประมาณนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่1นะครับปรับจาก9มา2ตัวก็คือ9ลดแต้มมาก็เป็น8สูตรที่2ไม่ได้ปรับฮะ สูตรเดิมเลยนะครับ ก็จับคู่ฮะ8880 9890พอดอก388อันนี้มาบนนะครับ88งวดที่ผ่านมา ครับ งวดที่ผ่านมานี้มาบนนะครับ <coughs> ที่88นะครับ บนงวดที่ผ่านมานะครับ ถูกเป็นงวดที่5นะครับอ้าวงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะ นี่วิธีทำนะครับบวกเป็นตัวเลขเลยก็แล้วกันนะครับ สูตรที่1ฮะ3บวก3นะครับลงท้ายเลข6 6บวก8ลงท้ายเลข4 4บวก7ลงท้ายเลข1 1บวก7ลงท้ายเลข8 8บวก2ลงท้ายเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก2ลงท้ายเลข4 4บวก2ลงท้ายเลข6 6บวก2คงที่ ก็ลงท้ายเลข8ถ้าตำแหน่งแรก8บวกเพิ่มไป1แต้มนะก็จะได้เลข9ได้เลขตัวเดิมฮะ8กับ9นะสูตรที่1สูตรที่2ครับ1บวก1มาบวก1ก็ได้3นะครับ3บวกเพิ่มไป2แต้ม ก็จะได้เลข5นะครับอ่ะตามนี้เลยอันนี้บวก1อันนี้บวก2จับคู่ฮะ สูตรที่1 8 9สูตรที่2ครับ3 5ครับจับคู่ ได้ นับ4คู่ชุด8 3 8 5ครับ8 3 8 5ครับ9 3 9 5ทีนี้ถ้ามาวิเคราะห์ ตามสูตรงวดนี้ นะครับมันไปติดเลขเด่นสรุปล่างผมก็คือ8 3กับ8 5มี2ตัวฮะที่ติดเด่นล่างผม นะครับ ที่ติดเด่นล่างก็คือ8 3กับ8 5ฉะนั้นงวดนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมาล่างนะครับอ่ะถ้าใครชอบมันผมก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านงวดประจำวันที่ 16/5/68 รอลุ้นกันฮะผมชอบเลข8ล่างงวดนี้ อ่ะ ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับเพียงหิกปังๆขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ